Brot ทาด้วยเนย แล้วก็เปรเซ่ทาด้วยเนยครึ่งก้อนนะ เพราะว่าอย่างที่นี้บอกว่านี่ห่อให้น้องฟิโอนานะคะ แต่บังเอิญว่าน้องฟิโอนาต้องอยู่บ้าน
ดู เปื้อนหมดแล้วพันด้า โอ้อยากไปซื้อของด้วยเหรอ โอ้ ไปด้วยกันเหรอ อยากไปด้วยกันเหรอ
ที่ตรวจโควิดนะคะ นี่ก็จะเอาแบบนี้ก็จะเป็น 5 ชิ้นอยู่ข้างใน
โนเมน Wo ist denn Mundschutz? ดูสิ แล้วก็ไม่ใส่หน้ากาก Du lügst โกหกไน
สวัสดีค่ะ มาอัปเดตอาการโนแมนนิดหนึ่งนะคะเช้านี้โนแมนก็ยัง 2 ขีดเหมือนเดิมนะ วันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ แต่ว่าอาการอย่างอื่นเนี่ยคือเขาดีขึ้นแล้วนะ แม้ว่าจะ 2 ขีดแต่ว่า คือเขาสามารถออกจากบ้านได้แล้วนะคะ คือตอนที่โนแมนไปตรวจ PCR เนี่ยเขาบอกว่าถ้าโนแมนปกติดีทุกอย่างไม่มีอาการไม่มีปวดหัว ไม่มีการไอ ไม่มีอาการเจ็บคอ ก็สามารถออกจากบ้านได้ นี่โนแมนก็หยุดทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือไม่ได้ไปไหนเลยนะ มีนิดคนเดียวนะคะที่ออกจากบ้าน แล้วทุกครั้งที่นิดออกจากบ้านน่ะนิดก็จะต้องตรวจเนาะ อย่างเช้านี้นิดก็ตรวจแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นของนิดนะ สีเข้มชัดเจนเลยนะคะ ก็คือนิดสามารถออกจากบ้านได้ไปซื้อของได้ วันนี้นิดตั้งใจว่าจะไปซื้อที่ตรวจโควิดอีกแล้วนะ คือ ซื้อมากล่องหนึ่ง5ชิ้นนะคะ วันเดียวหมดเลย เพราะว่าน้องฟิโอน่าขึ้นเป็น2ขีด ก็เหนื่อยแม่อีกแล้วนะ <laughs> ทำยังไงได้นะคะ นี่คือมันจางมากเลยนะ ของโนแมนสีเข้มกว่านี้นะคะ แต่ว่าของน้องฟิโอน่าจะจางๆ นิดก็เลยแบบไม่มั่นใจให้น้องตรวจอีกรอบหนึ่ง ก็เหมือนเดิมนะ2ขีดนะคะ แต่ว่าจางๆ เนี่ย น่าจะแบบ อาการเริ่มฟักตัวหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ นี่อาจจะพูดผิดเนาะ ก็เลยต้องให้น้องฟิโอน่าอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ โนแมนโทรไปที่โรงเรียนวันนี้ครูเขาบอกว่าโอเคให้น้องฟิโอน่าพักอยู่บ้าน5วัน แล้วก็หลังจาก5วันเนี่ย ก็ถ้าไม่มีอาการอะไรเลยนะ ก็ไปโรงเรียนได้นะคะ แม้จะขึ้น2ขีดนี่ก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันแบบ <laughs> คือไม่เหมือนเมื่อก่อนอะคือเมื่อก่อนต้องอยู่บ้านเลย2อาทิตย์นะ ตอนนี้สามารถออกจากบ้านได้นะคะ แล้ว ของน้องซาร่า น้องซาร่าไปโรงเรียนแล้วเรียบร้อยนะ ของน้องซาร่าขีดจางๆอะ นี่เลยนะคะ ของน้องซาร่า ก็ตรวจแล้วเช่นกันนะ ส่วนของโนแมนอะ2ขีดอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ ถือว่าสีเข้มกว่าของน้องฟิโอน่านะ ก็ทิ้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นี่แหละต้องอยู่บ้านทำงาน ได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์อีกแล้วนะ <sighs> วันนี้นี่จะไปซื้อของนะคะ อย่างที่บอกเนาะ เดี๋ยวนี้พาไปดูที่ร้านโรสมันนะคะ เพราะว่าจากที่นี้ไปถามมาเนี่ย แต่ละร้านนะ อย่างเรเว่ก็แพงมากๆเลยนะคะ เรเว่อยู่ที่กล่องละ59 ยูโร มี 20 ชิ้น ตกชิ้นละ 3 ยูโร ส่วนของโรสมันเนี่ย กล่องละ9ยูโร49 แต่ว่าเขามี 5 ชิ้น แล้วก็นี่จะได้ลดราคาอีก 10% นะคะ นี่ก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณ 8 ยูโรเศษๆนี่ก็รู้สึกว่าที่โรสมันราคาถูกสุดแล้วนะ แล้วก็ของ เขาเขียนว่าของยี่ห้อ น่าจะ BioNTech นะ คือที่นิดเห็นคร่าวๆนะคะ นิดทิ้งกล่องไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนิดพาไปดูที่ร้านเลยแล้วกันเนาะเผื่อใครนะคะไหนๆมาเที่ยวเยอรมันหรือว่า ต้องใช้หรือว่าจำเป็นจริงๆเนี่ยก็จะได้ไปดูที่ราคาถูกนะแล้วก็ใช้ผลดีด้วยนะคะเนี่ยอย่างที่นี้บอกว่านิดไม่มั่นใจนิดตรวจอีกรอบนึงก็เหมือนเดิมนะ จะไปซื้อ2กล่องเลยนะคะ วันนี้ก็คือ10ชิ้นก็จะอยู่ได้ประมาณสัก2วันนะแล้วก็จริงๆของเพื่อนยังมีอยู่ที่บ้านนะคะ7ชิ้นแต่ว่า นะก็ไม่อยากใช้ของเพื่อนนะคะ เพราะว่าถ้านิดซื้อคืนเพื่อนมันก็จะไม่เหมือนยี่ห้อเดิมที่เพื่อนใช้อ่ะนะหาไม่ได้แล้วนะคะ คือมันไม่มีเนาะก็แต่ว่านี่คุยกับเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนบอกใช้ได้ใช้ไปเลย <laughs> อันไหนคืนก็เหมือนกันนะ ก็โชคดีนะคะ เดี๋ยวเอาไว้แบบสำหรับฉุกเฉินนะของเพื่อนนะคะ วันนี้นิดต้มซุปนะมาค่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ พันด้า ไปนั่งเฝ้าเพื่อนบ้านทำงาน เอ็นดูไหม เขาก็พูดคุยกับพันด้าไม่กลัวเลยนะ นิดปลูกต้น มะกรูดให้แม่นะคะ แต่ว่ายังไม่ขึ้นเลยนะ แต่เห็ดขึ้นแทน เดี๋ยวนี้จะทำอาหารเช้าให้โนเมนนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้าของน้องฟิโอนา เป็นขนมปังเนาะสำหรับไปกินที่โรงเรียนนะคะ สรุปน้องฟิโอนาไม่ได้ไปโรงเรียนนะ นิดก็เลยหั่นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็กินเอง นิดเอาขอบขนมปังออกนะ เพราะว่านิดรู้สึกว่าขมๆนะคะ เนี่ยอร่อยมากเลยนะอันนี้ซื้อมาครั้งแรกนะคะ เป็นขนมปัง เมล็ดดอกทานตะวัน อุ้ยดูพันด้าอยากจะขึ้นไปหาเขา อุ้ย ตัวแสบ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นซุปที่นิดทำเมื่อกี้นี้เลยนะ สดๆร้อนๆก่อนนี้ออกจากบ้านนะคะ ก็เป็นอาหารเช้าหรือไม่ก็อาหารเที่ยงก็ได้นะ แต่ว่าโนแมนเขาบอกว่าจะกินเป็นอาหารเที่ยงนะคะ ซุป มะเขือเทศโมซาเรลล่าก็จะสีออก ครีมครีม นิดนึงนะ จะสีไม่เข้มนะคะ ก็มีหลายแบบนะ หลายรสชาติ ง่ายๆนะคะสำเร็จรูปเวลากินเนี่ยจะได้โล่งนะ คล่องคอนะคะ ส่วนนิดนี้ตั้งใจว่าจะกินข้าวกับต้มจืด ต้มจับฉ่ายนะ นี่เลยนะคะ ก็ยังเหลืออยู่อุ่นแล้วร้อนๆเลย ข้าวนิดอยู่ในไมโครเวฟ นี่อุ่นแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อาหารเช้านิดนะวันนี้ ส่วนโนแมนน่ะเดี๋ยวนี้ทำให้ทีหลังนะคะ ส่วนน้องฟิโอน่าขึ้นไปนอนแล้วเรียบร้อยนะ ก็ให้พักผ่อนนะคะ นี่เป็นอาหารเช้าที่นิดเตรียมให้โนแมนนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศสดนิดนึง แตงกวาดองเกลือ ขนมปังดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็ปลาลักซ์นะ ก็จะเป็นแบบลมควันนะคะ แล้วก็เมรทิชแบบซอสนะสำหรับทาตัวปลานะคะ แล้วก็มี Brot ทาด้วยเนย แล้วก็เปรเซ่ทาด้วยเนยครึ่งก้อนนะ เพราะว่าอย่างที่นี้บอกว่านี่ห่อให้น้องฟิโอน่านะคะ แต่บังเอิญว่าน้องฟิโอน่าต้องอยู่บ้าน ก็เลยเอามาให้พ่อทานแทนนะเราก็มีนมหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็น้ำส้มเดี๋ยวนี้จะทำกาแฟด้วยนะโนแมนบอกว่าอยากได้กาแฟนะคะ กาแฟของเราก็พร้อมแล้ว โนแมนทำงานคุยโทรศัพท์อีกแล้วนะคะ เนี่ยก็ประมาณนี้ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะมัวแต่ทำให้โนแมนนะคะ สงสัยข้าวเย็นแล้วนะ เดี๋ยวค่อยอุ่น นี่อาหารเช้านิดง่ายๆ กินเหมือนข้าวต้มเลยนะคะ รองท้องนะ จริงๆเมื่อกี้ก็กินโปรดไปแล้วนะคะ แต่ก็ <laughs> อยากกินซุปอะ โนแมนก็กำลังกินอาหารเช้าของเขาอยู่ แล้วก็ทำงานไปด้วย
Zum Beispiel.
เอา Juckt immer noch dein Hals? อ๋อ <laughs> นึกว่าเจ็บคอบอกกำลังเคี้ยวอยู่อ๋อโอเค เฮ้ย เนี่ยนี่ก็กินไปด้วยแล้วก็ดูข่าวไปด้วยนะคะก่อนออกจากบ้านเนาะก็ประมาณเนี้ยนะตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอกินก่อนนะ อะไรเนี่ยเราอะฮะมันนอนกลิ้งอยู่เนี่ย ดูดู เปื้อนหมดแล้วพันด้า โอ้อยากไปซื้อของด้วยเหรอ ไปด้วยกันเหรอ อยากไปด้วยกันเหรอดูเปื้อนหมดแล้วเนี่ย มุนมุน มุนหรือทำความสะอาด มุนหรือทำความสะอาดตัวเอง อ้าว อุ้ยเจอแม่ แม่เจอแม่ปูวิ่งไปหาแม่ใช่ นั่นนั่น ก็ยังเป็นลูกแม่เหมือนเดิมนะพันดาติดแม่ดูจะไป kuscheln กินนม ลีซี่ นิดรอเพื่อนอยู่นะคะเดี๋ยวเพื่อนนิดเขาจะมารับที่บ้าน แล้วเราก็จะไปซื้อของกันคือเพื่อนนิดเขาติดโควิดแล้วนะเขาก็เลยไม่กลัวนะคะ อีกอย่างนิดก็ตรวจแล้วนะปกติดีนะคะ ไปไหนคะเดี๋ยวรถมันจะชนเอานะเนี่ย นั่นมุนแม่ แม่รำคาญแม่ไปแล้ว เมื่อกี้เพื่อนโทรมาบอก อีกประมาณสัก5 นาทีก็ถึงนิดก็เลยมารอข้างบน ค่ะ โอเคครับโอเคครับ ดูดู เรานี่มันจริงๆเลยดูสิเปื้อนหมดแล้วเนี่ย นี่แหละนะเห็บมาถึงได้ติดมา เนี่ยต้องคอยดูตลอดเลย มุนมุน ดูลิซี่ เชนอะดาลิซี่โอ้โหชอบเนาะ โอ้โห โอ้โห สบาย มีพื้นที่ให้นอนกลิ้ง รับแดดแต่เช้า
พอได้ยินเสียงรถมาปุ๊บหูตั้งเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะ รถแค่ขับผ่านค่ะ
เนี่ยเลือกเลย
นิดมาดูกระดาษเช็ดชู่แบบกล่อง ไม่อยากได้นี่ราคาลดนะ กระดาษเช็ดชู่ กระดาษเช็ดก้นโอ้ที่นี่มีเยอะนะ เนตโต้นี่คือแบบหมดเลยนะ Küche Rolle หรอ นิดอยากได้แบบเป็นกล่องกล่องอ่ะ Kosmetik Tücher น่าจะอีกฝั่งหนึ่ง เจอแล้วกระดาษเช็ดชู่แบบกล่อง อันนี้2แผ่น คือความหนานะนี่ชอบแบบ3แผ่นนะคะ ก็จะเอาอันนี้ ราคาถูกกว่าด้วยนิดหน่อยนี่เลย เอา2กล่อง โอเคได้แล้ว นี่เลยนะ ที่ตรวจโควิดนะคะ นี่ก็จะเอาแบบนี้ก็จะเป็น5ชิ้นอยู่ข้างใน ราคาอยู่ที่9ยูโร49นี่จะเอา2กล่องนะ กลับมาถึงบ้านดูคนติดโควิด <laughs> อยู่ในสระน้ำฮะ เล่นแล้ว เปิดสระน้ำแล้วเรียบร้อย โอ้โห ขยันจังเลยอะโนแมน Warum legst du dich nicht hin?
So schön warm.
โอ้โหดู
Oder
งานนี้ไปซื้อของ ก็ได้เท่าที่เห็นนะคะสองอย่าง
Prinzessin.
โอ้โห ใครอะซาร่าเหรอ โอ้โห นอนสบายเลยอ้าวจ้าเอ๋ <laughs> Warst du schon drin? Echt? โอ้โห เล่นน้ำเรียบร้อย อือหือ Echt? โอ้โนแมนบอกส่งภาพมา นี่ก็ไม่ทันมอง ยังไม่ได้ดูมือถือเลยอะ โนแมนบอกว่าน้ำร้อน ให้นิดมาพิสูจน์ นี่โนแมนป่วยจริงปะเนี่ย
Ding.
Bist du wirklich krank?
Vom Dach oben.
โอ้ มันก็อุ่นอยู่นะ เฮ้ย โอเคเลยนะเนี่ย frisch ไม่หนาว ไม่หนาว เฮ้ยโอเค เนี่ยน้ำจากข้างบนนี้นะคะ Aber noch eine wird nicht schlecht. Noch eine Ringe. คือถ้าได้อีกสักม้วนหนึ่งน่าจะดีกว่านี้นะ Und Sarah kalt? อุ้ยไม่เย็นเท่าไหร่นะ
Drin bist, dann ist.
Aber echt?
Warte noch 2 Tage.
ปกติมันเย็นมากเลยอะแต่นี่เอามือจุ่มคือสบายอะโอ้โหเอาละคะซาร่า weg von Papa noch คือแบบไม่กลัวพ่อเลยอะ
Ganz wenig, das ist schon nichts mehr. Das Wasser ist so schön warm, oder?
น้องฟิโอน่า นางสาร คือน้องฟิโอน่าก็เหมือนกันนะคะ ตอนที่น้องแมนโทรไปคุยกับ จะบอกว่าหมอก็ไม่เชิงเนาะคนที่เขาบอกอาการนะคะเขาบอกว่าน้องฟิโอน่าต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน 5 วัน ก็คือไม่ต้องไปโรงเรียน แต่ว่าไม่ต้องไปหาหมอนะคะ ไม่ต้องไปทำ PCR ด้วยเพราะเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกแค่กักตัวอยู่บ้าน แล้วก็ถ้า 5 วันหายแล้วก็ออกจากบ้านได้ คือตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนจะน่ากลัวกว่านี้นะคะ
Kannst du so chillen?
อ๋อเหรอคะ Mama hat Angst von Papa ลูก คือนิดกลัวติดจากโนแมนนะ ตอนนี้นิดต้องดูแลน้องฟิโอน่าอีกนะคะ นิดเลยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ น้องซาร่าคือไม่กลัวนะซาร่า hast du wirklich keine Angst?
So warm hier drin.
Von Papa meine ich.
จากพ่อไม่ใช่ไม่ใช่
Dein Mann.
พ่อเธอนะเออแฟนเธอนะสามีเธอนะนายซาร่า du bitte.
Er beugt sich
โอ้ยตายตายตายไม่ได้นายฟิโอนา Finger weg นะลูก
Fiona kann nicht
ฟิโอนา gar nichts เอา nicht mit Finger nein คือห้ามเชื้อยังใหม่อยู่เลย ห้ามเอามือจุ่มน้ำด้วย ไม่ได้
Chlor drinnen.
Trotzdem bitte bitte okay es ist nicht lustig ไม่เอา มันไม่ตลกอ่ะโอ้ยจริง ๆ แล้วโนเมน Wo ist dein Mundschutz?
Du hast ja selbst Corona, Mama.
ดูสิ แล้วก็ไม่ใส่หน้ากาก Du lügst <laughs> โกหก nein นิดนึงก็มีอยู่ดี มีขีดนิดนึงก็ถือว่ามีนะไม่ได้อ่ะนี่
Fass mal besser an. Das ist auch schon warm.
เฮ้ย
Fass mal an.
อย่าอย่าไม่เอาอ่ะ เข้าบ้านดีกว่า
Wasser ever.
นี่ก็เป็นทั้งหมดที่นิดได้มาจากร้านโรสมันนะคะ ก็คือ 2 อย่างนี้นะที่นิดซื้อนะคะ ก็เป็นกระดาษทิชชู่แบบ 3 ชั้นในนี้มี 90 ชิ้นนะคะ นี่ได้มา 2 กล่องเนาะก็สำหรับตั้งโต๊ะนะคะโนแมนเขาจะได้แบบหยิบใช้งานได้สะดวกนะ ถ้านิดซื้อเป็นห่อเนี่ย คือเขาก็ต้องจับนะคะ แบบนี้จะง่ายสะดวกกว่าเนาะแล้วก็ได้ที่ตรวจโควิดมา 2 กล่องนะคะ ก็ตกจากร้านโรสมันนะนิดจ่ายไปทั้งหมด 20ยูโร36 เซนต์นะคะ ได้ลดไป2ยูโร4เซนต์ก็จ่ายไป 18ยูโร32 เซนต์ก็ถือว่าราคาดีนะ เพราะนิดมีลด 10%นะคะแล้วนิดก็ไปร้านยานะ ร้านขายยานี่เลยนะคะ จ่ายไป 10ยูโร97 เซนต์ก็เนี่ยมีแค่ 24 เม็ดนะ แต่ว่าดีมากเลยนะคะโนแมนเขาชอบนะ นิดก็เลยไปซื้อให้อีกหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็บังเอิญวันนี้ไปกินข้าวบ้านเพื่อน เพื่อนนิดเขาให้ที่ตรวจโควิดนะ ATK นะคะมา 2 กล่อง ก็ 1 กล่องมี 5 ชิ้นนะอันนี้ก็เป็นน่าจะคล้ายๆกันนะคะ ยี่ห้อเดียวกันนะ แต่ว่าแบบเขาคนละแบบกันแค่นั้นเองนะ ตามหน้าตานี้เลยนะคะ ก็โอเคนะ คือ เพื่อนน่ารักมากนะ ให้มา 2 ชิ้นก็คือคิดดูถ้านิดซื้อก็ 10 กว่ายูโรนะนี่ก็ถามเพื่อนนะคะ เอาไหมสักหน่อยนึงนะอะไรเงี้ยคือเพื่อนเขาไม่ได้ใช้นะคะ นี่ก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวนิดเอามาก่อนเนาะแล้วก็ถ้านิดมีทีหลังเนี่ยนิดค่อยเอาไปคืนเขานะคะเผื่อเขาเป็นทีหลังเนาะก็จะต้องใช้เยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ